โอเคผมกลับมาอีกครั้งสำหรับเกมX Car Racing นะมันเกมแนวเขาเรียกว่า โคลน CarX Street นะเกมนี้บอกเลยว่า ใครยังไม่เคยเล่นนะต้องลองนะใครที่ชอบ CarX Street นะแล้วแบบมือถืออะไรเงี้ยไม่แรงพอนะต้องมาจัดเกมนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโคตรเหมือน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อรถให้ดูก่อนนะครับ ไอสัตว์โฆษณากูเริ่มปิดเน็ตอีกแล้วคนดูโอ้โหจบละต้องปิดเน็ตเล่นนะเพราะโฆษณามันเยอะนะเกมเนี้ย ถ้าได้ปิดเน็ตนะฮะผมปิดเน็ต โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับข้ามก่อน โอเคมาเงิน99นะใครที่เงินไม่ขึ้นอย่างเงี้ยให้กดกันเปิดอันนี้นะกดเปิดปุ๊บก็ เขาเรียกว่ากดเข้ามาตรงนี้แล้วกดไปที่เมนูใหม่นะมันจะเงินก็จะเด้งนะครับ แต่ผมเสียดายมันซื้อรถแบบนี้ไม่ได้วะ ต้องไปหาอีกวันหนึ่งนะแบบไปเติมฟรีอะไรเงี้ย โฆษณามันเยอะจัดเลย ไม่เป็นไรเราซื้อรถธรรมดาก็ได้นะฮะ คันนี้แล้วกันนะคลิปนี้ จัดครับผมมา งั้น ถ้าออกทางไหนวะ เหมือนเป๊ะเลยอะ ตรงนั้นเหรอที่ แต่งรถอยู่ตรงนี้เหรอวะต้องขับมาตรงนี้ปะไม่น่าใช่นะ อันนี้น่าจะมั่วไปเองขออนุญาตโอ้โหชนนิดเดียว เละเทะขนาดนี้เหรอเดี๋ยวมันซ่อมรถใหม่ได้ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ เราต้องไปที่ โอ้โหเวนเลยรถ เละมากนะตอนนี้ไม่เป็นไรเราได้อยู่ ครับนะครับได้อยู่นะฮะไปครับผมเนี่ย มีได้เกม NPC ด้วยนะ ไม่ใช่แบบถนนโล่งๆอ่ะ ข้างหน้ามีร้านเติมน้ำมันเหรอเข้าปั๊มหน่อยนะ เข้าปั๊มหน่อย เข้าทางไหนวะ ทางเข้า เข้าปั๊ม เข้าปั๊มหน่อย จึ๊บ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 โอเคเข้าปั๊มหน่อยฮะไหนอะ ตรงไหนวะก็นี่ไง เอ๊ะ ปั๊มนี่ไง ให้ทำอะไรอ่ะ เอ้าไม่ให้ทำอะไรอ่ะให้เข้าเฉยๆอ่ะ อะไรวะนี่ ตรงนี้เป็นสะพานวะข้ามไปไหนได้วะเนี่ยเดี๋ยวขอข้ามไปดูดิ โอ้ยดิบดิบดิบ รถดิบรถดิบ มันน่าชนเลยเว้ยได้รถเละไปหมดเลยอะตอนเนี้ย ชนจนเละหมดอะ มันก็เพราะแบบก็ค่อนข้างกว้างนะเขาดู โฆษณามันเยอะจังว่าขนาดปิดเน็ตแล้วเนี่ย มันน่าจะปิดตั้งแต่เข้าเกมมานะเพราะว่านี่มันจะผิดพลาดเพราะว่าเราเปิดเน็ตไว้นะ ก็เลยมีปัญหาเรื่องโฆษณานะฮะก็ถ้าใครไม่อยากเจอโฆษณาก็ปิดเน็ตตั้งแต่เข้าเกมแรกๆเลยนะจะได้เป็นเหมือนผมนะโอ้โหโอเคเนี่ยคือแบบในเกมนะบอกเลยว่าโคตรจะใหญ่นะเกาะสองเกาะ เนี่ย เกาะสองเกาะโคตรใหญ่อะคนดูแบบ บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ใครที่อยากเล่นนะครับผมเหมือนแบบ อยากเล่น CarX Street แต่ว่ามือถือไม่ไหวหรือว่า มีปัจจัยอย่างอื่นที่เล่นไม่ได้นะก็เกมนี้แก้ขัดได้อยู่นะพอได้อยู่นะคล้ายๆกันเลยแล้วคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย